สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะครูสานะคะก็จะมาสอนในหน่วยของ สัตว์น่ารักค่ะสสัตว์น่ารักนะคะที่เด็กๆเคยพบเห็นอยู่อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่สวนสัตว์นะคะ ก็มีทั้งสัตว์บกค่ะ สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ วันนี้นะคะครูสาก็จะมาสอนในหน่วยของสัตว์น่ารักอ่ะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง สัตว์บกค่ะ สัตว์บกนะคะก็เป็นสัตว์ที่ ใช้ชีวิตอยู่บนบกค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้นค่ะอ่ะ อย่างที่บ้านของเด็กๆนะคะ บางบ้านก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้ทำไมคะ ไว้เห่าเมื่อมีขโมยมา ก็มีเลี้ยงแมว แมวทำไมคะ ไว้กินหนู ต่อมานะคะ ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ทั้งบนบกแล้วก็อยู่ในน้ำได้ เช่น กบ เต่า จระเข้ แล้วก็หอยทากค่ะ และต่อมานะคะ ก็เป็นสัตว์น้ำ สัตว์น้ำนะคะ ก็ทำไมคะเด็กๆ คืออาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็มีวงจรชีวิตในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้นค่ะ ถ้าสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะ เด็กๆ เมื่อมาอยู่บนบกแล้ว เขาก็ทำไมคะ ตายค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำ ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ ค่ะ จากที่ครูสานะคะ สอนในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ ก็มีสัตว์บก สัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ